นันมารับ training ก็คือเป็น acting trainer คือเปลี่ยนใหม่หมดทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ
ถูกต้อง เพราะว่าเขาไม่ได้ปั้นแค่นักร้องอย่างเดียว เอาโดนัทมาเนี่ยคือ acting เพราะว่าเด็กๆของ True เนี่ยนะฮะ Academy Fantasia เนี่ยนะฮะก็สามารถเป็นนักร้องได้เป็นนักแสดงได้เป็นพิธีกรได้ด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ก็เลยต้องเอามืออาชีพเนี่ยมา train กัน แล้วความน่าสนใจในปีนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆฮะ เพราะเขาเปิดการรับสมัครเนี่ยเด็กไปรอกันแบบว่าเยอะกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
ค่ะ อ่ะ
อย่างภาคกลางเนี่ยเขาไปตั้งแต่
ค่ะ อ่ะ
10 พฤษภาคมนะ
ค่ะ
ภาคเหนือเนี่ย 11 ถึง 26 พฤษภาคม ภาคที่กรุงเทพกลับมาที่กรุงเทพนะฮะ1ถึง2มิถุนายนที่เมเจอร์รัชโยธินนี่
ค่ะ ยังกรุงเทพนี่ยังเนาะ
ที่สำคัญช่องทางหนึ่งตั้งแต่รุ่นของคุณแล้วล่ะฮะเขาบอกว่าเปิดแบบว่าออดิชั่นออนไลน์ด้วยนะ รับสมัครถึง 10 พฤษภาคมนี่นะฮะเริ่มปฏิบัติการล่าฝันนะฮะ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแหมก็นักล่าฝันนี่นะครับเขาบอกว่าใครที่สนใจติดตามนี่นะครับ
ใช่
24 ชั่วโมง ดูกันแบบ all day all night
เจอ
มีคุณป้าข้างบ้านผม ตอนนั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกเลยทีเดียวเฮ้ยป้าไม่ช่วงนี้โทรมจังเลย ป้าไม่นอน
ทำไรอะบ้านแม่
ป้าดูเด็กตอนมันนอน
มาดูเอเอ็ม
ครับผมดูว่าน้องคนไหนจะละเมอไหมน้องคนไหนจะนอนแล้วถีบดิ้นผ้าห่มออกไหม
โอ้ตายละ มันเป็นส่วนหนึ่ง
มันเป็นเสน่ห์
ในครอบครัวของเรานะคะแต่ปีนี้เนี่ยนะคะพิเศษด้วยเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะรับสมัครเป็นภาคๆอย่างที่พี่ต้นบอกใช่ไหมแต่ปีนี้เขามีแบบว่าไปทัวร์77 จังหวัดด้วยนะ
โอ้โหเป็นรถไปเลยนะ
คือเป็นคาราวานเห็นเป็นรถรับสมัครคาราวานของ เอเอฟ10 ถ้าใครเห็นรถรับสมัครที่ไหนพุ่งตรงไปได้เลย
ถูกต้อง
คือไปทุกจังหวัดจริงๆบางทีไงบางคนอยู่ในจังหวัดที่หุยจะไปขอนแก่นหนูก็ไปไม่ได้หนูจะไปหาดใหญ่หนูก็ลำบากคือมันเหมือนการเดินทางมาลำบากแต่คราวนี้รถคาราวานนี้จะไปรับสมัครถึงที่เลย
ใช่
แน่นอนหรือว่าออนไลน์ที่บอกกัน
เหมือนกับ ไปหาเพชรในตม
ถูก
อย่างเช่นเขารู้แหละว่าบางคนเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะออกมาหรอกตัวเจ๋งๆเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเขาไม่มั่นใจกูว่าถ้าไปแล้วเนี่ยจะล็อกเหมือนเวทีอื่นหรือเปล่า
ใช่ มีเยอะ หรือเปล่า
<laughs> เขาก็เลย
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องประเด็นนะให้ฟังนะฮะแต่ประเด็นนี้เนี่ยคือว่าพอรถไปถึงเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบว่าเพื่อนเชียร์คุณนึกออกไหมนะฮะบางทีเพื่อนก็แบบไม่ได้แต่ว่า
เฮ้ยเอาเลยลองดิลอง
เฮ้ยแกได้นะซีแนมแกลองสิรถมาถึงนี่แล้วอะ
จริงเหรอ
ลองสักหน่อยเดี๋ยวก็ตั้งกล้องแกเต็มที่ไปเถอะ
อะไรงานนี้
นี่ไงก็ไปหาเพชรในตมนะฮะกับรุ่น
ถูก
10 นะฮะ True AF รุ่น 10 นะครับ
ใช่แล้วนะคะก็ติดตามได้ที่บอกเลยเป็นรายการเรียลิตี้ 24 ชั่วโมงที่ไม่มีสคริปต์คุณไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้แล้วคุณจะได้เห็นเสน่ห์ความสามารถของเหล่านักล่าฝันนะและเทรนเนอร์ใหม่ล่าสุดแกะกล่องแต่มากฝีมือเขาเรียกว่าเก่าประสบการณ์แต่ใหม่สำหรับรายการนี้นั่นเองค่ะแน่นอนเลยค่ะในวันเปิดตัวเนี่ยนะคะเราจะไปพูดถึงคนคนนี้ที่ทำให้มีรายการนี้ที่เป็นส่วนหนึ่งในการประสบความสำเร็จไปไม่ได้แน่นอนค่ะก็จะเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ครับผม
True แล้วก็ เรียกว่าเป็นเทรนเนอร์ต่างๆแต่วันนี้ค่ะ
ครับผม
เรามีภาพบรรยากาศใช่ไหมเหล่าบรรดาเทรนเนอร์หรือผู้บริหารต่างๆเรามีสัมภาษณ์
อ๋อเหรอ
คนนี้นี่คือสุดยอด
โอ
นะคะเป็น้คุณอรรถพล ณ บางช้างรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายรายการบริษัท True Vision นั่นเองก็เป็นตัวแทนของเทรนเนอร์ทั้ง 3มาพูดถึง
ครับ
True Academy Fantasia Season 10 กันค่ะ
การทำ AF เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายของเรานะฮะเพราะว่าเราเป็นสถานีโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นเราต้องการบุคลากรอยู่แล้ว การทำ Academy Fantasia AF เนี่ยจะช่วยทำให้เกิดบุคลากร ซึ่งถ้าเกิดว่า เราจำเป็นต้องใช้เราจะมีใช้ของเรา
ก็แปลว่าอาจจะจัดไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ทุกปี
หรือว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน format อะไรต่างๆ ซึ่งทำให้มันสดใสมากขึ้นหรืออะไรต่างๆนะแต่คิดว่า Reality Show ซึ่งมันเป็นสไตล์แบบนี้ก็คงจะดำเนินต่อไปนะครับ ทีมชุดนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่มืออาชีพและอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังมานานแล้วล่ะ แต่ว่าเรามองแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ก็ตามเนี่ย คนดูต้องได้ประโยชน์นะครับ และผมคิดว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่คนดูจะได้ประโยชน์และจะเห็นอะไรใหม่ ๆ ศิลปินที่เราสร้างมา 9 ปีเนี่ยเราเอามาใช้งานในตัวของ True Vision จริงๆ ก็ไม่ได้เยอะ นะครับ แต่ว่าไปดัง ในช่องอื่นเยอะถูกไหมฮะแต่ว่าในอนาคตเนี่ย True Vision ก็คงขยายงานในเรื่องการผลิตรายการ หรือขยายงานไปสู่การผลิตละครที่คุณเคยเห็นในอนาคตต่อๆไปเนี่ยการสร้างละครหรือภาพยนตร์น่ะของจาก True Vision น่ะก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นบุคลากรตรงนี้มันจำเป็นที่เราจะต้องสร้างต่อไปอะฮะรายการนี้มันเป็นโรงเรียน มันไม่เหมือนเลยเพราะฉะนั้นเราคงไม่ต้องไป กังวลว่ามันจะมีรายการประกวดร้องเพลงอะไรเยอะแยะนะฮะเพราะของเราเนี่ยมันเป็นโรงเรียนสอน มันไม่เหมือนกับประกวดร้องเพลงซะโดยทีเดียวงบประมาณที่ทำ3 เดือนที่เอาคนเข้ามาอยู่ในบ้านทั้งอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งการทำคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ต่ำกว่า100ทุกปี ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ประสบความสำเร็จมากๆพอสมคือเป็นปีที่มีผลโหวต มากที่สุดในรอบ 9 ปี ถ้าเกิดโหวตปีที่แล้วมันเหลือ 5 โหวตอย่างเงี้ย ปีนี้อาจจะต้องทบทวนว่าจะทำไม่ทำใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอเราทำไปอ่ะคือเรตติ้งก็ดีนะครับ แล้วก็จำนวนโหวตก็ดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราต้องทำปี 10ทีนี้พอทำปี 10 มันก็เหมือนกับอ๋อครบรอบทศวรรษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่มัน พิเศษอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยเกิดเรื่องความเปลี่ยนแปลง 10 อย่างอะไรขึ้นมา ซึ่งเราจะค่อยๆเปิดเผยต่อไปนะครับ
นี่ไงกลับไปก่อนเปิดเผยต่อ
ยังไม่ ใช่แล้วอันนี้เป็นเรื่องเป็นเสียงจากผู้บริหารนะคะที่เห็นรายการมาตลอดระยะเวลาเกือบ10
ครับ
ปีเต็มตั้งแต่รุ่นดิฉันคิดดู
แต่อย่างตอนคุณเข้าไปเนี่ยเทรนเนอร์มีส่วนสำคัญไหม
มาก
ก็จะมาสอนคุณได้อะไรจากการไป
มีส่วนเปลี่ยนแปลงหรือดึงเอา character หรือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างในหรือมีข้อบกพร่องอะไรเขาจะปรับเปลี่ยนทำให้เด็กคนนั้นมีเสน่ห์ขึ้นมาเจิดจรัสขึ้นมา
อ๋อเฮ้ยแต่ว่าบางทีเนี่ยผมดูจากนอกบ้านเนี่ยผมดูพวกคุณตอนที่เรียนเนี่ยเขาให้ฝึก
เขาเป็นคนที่มองภายนอก มองขาด
project เสียงฝึก acting เนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นก้อนหินคิดว่าอยากให้หัวเราะอะไรเงี้ยถ้าน้องๆไหนที่ใส่ใจเนี่ยฝึกทางบ้านก็ได้นะ
ได้เยอะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ทำตามไปเลยโดยได้นะแต่ปีนี้ค่ะเรียกว่าสีสันพิเศษคือมีเทรนเนอร์เซตใหม่
ครับผม
นะคะเราสัมภาษณ์คุณบอยไปแล้วเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากเทรนเนอร์กันบ้างดีกว่าว่าเหล่าบรรดาพวกเทรนเนอร์เนี่ยนะคะจะพูดถึงอะไรกันนี้ว่ายังไงบ้างค่ะ
เป็นการออกนอกบ้านครั้งแรกแล้วก็จะได้ลงสนามที่ไม่ใช่สนามที่คุ้นเคยนะคะ แต่ว่าเราก็มั่นใจในสิ่งที่เรามีอยู่ นั่นคือประสบการณ์ทั้ง 20 ปีที่ทำงานกับ artist แล้วก็เราต้องบอกว่าเราก็ชำนาญเรื่องการพัฒนา artist จริง ๆ มันคงไม่ใช่แค่เรื่อง dance skill มันหมายถึงว่า เราถนัดในเรื่องของการพัฒนาทัศนะ แล้วก็character ให้ศิลปินทุกคนออกมาแล้วมีเอกลักษณ์จนถึงมีเสน่ห์และทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ก็จริงๆ แล้วก็สอนทั้งหมดนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าซูเปอร์สตาร์อย่างเดียวเพราะสอนตั้งแต่คนที่ร้องไม่เป็นเลย มาจนถึงคนที่ร้องเป็นเลยเลยนะครับ ก็ดีใจครับผมที่ได้เข้ามาร่วมกันในงานครั้งนี้นะครับผมทำให้เต็มที่ครับ
มากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่กดดันเลยครับผมเพราะว่าด้วยความสามารถของเด็กที่เข้ามาแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราปกติแล้วครูสอนอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นสอน one on one อยู่แล้ว ครั้งนี้น่าจะสนุกสนานเพราะเราได้มาเจอ one on one แบบให้ทุกคนทั่วประเทศได้ดูกันนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าโดนัทเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เป็นคุณครู <laughs> ด้วยวุฒิภาวะของตัวเองนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยก็คุยกับทีมงานหลายรอบมากว่าเราจะทำงานด้วยกันยังไงดี แล้วก็ตัวโดนัทเองอะค่ะจะเป็นเหมือนเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงของน้องๆโดนัทก็จะมีคุณครูร่มนะคะ มาดูแลในส่วนการสอน การสอนทฤษฎี การสอนพื้นฐานภาคปฏิบัติของ acting ส่วนโดนัทเนี่ยจะเป็นคนมาคอยเติม ในฐานะที่ตัวเองเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะสนุก ตอนแรกกังวลใจมากๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ แต่พอเราเริ่มแบบวางแผนหลักสูตรด้วยกันกับพี่โล่มนะคะ เราก็เริ่มเห็นอะไรที่มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่า
เดี๋ยวต้องรอคุยกับครูโอกับครูโรดด้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือโดนัทยังอยู่ในช่วงแบบกำลังหาจุดที่พอดีสำหรับน้องๆปีนี้อยู่
เป็นไงนะดูปะล่ะ
โอ้โห อาจารย์รุ่งโรจน์ดุลพันธ์โดนัทมานัสมัน
หูสอนใครสอนใครสอนพี่เดี๋ยวว่าสอนพี่เบิร์ดสอนเขาเรียกว่า
พี่ป๊อต
คือสอนคนดังๆทั้งนั้นเลยอะ
ถูกต้องนะฮะเฮ้ยคุณเคยไปเรียนกับครูรุ่งโรจน์ไหม
คือเรียกว่าความเก่า ไม่เคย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 
เขาบอกว่าเทคนิคเขาสุดยอดนะ
สุดยอดใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้มีโอกาสเข้าบ้านไม่เป็นไรก็ติดตามรายการ
อ่ะ
True Academy Fantasia ซีซั่น10
ใช่
ก็ได้
ก็ต้องมาดูกันนะว่าเราบรรดานักล่าฝันใครจะมาเป็น 12 คนสุดท้ายในซีซั่น10 นะคะติดตามเพราะว่าสีสันปีนี้น่าจะสนุกนะเพราะว่ามีเทรนเนอร์แบบว่าสีสันน่าสนใจแล้วก็มากฝีมือด้วย
ครับผม เดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเทรนด์ผู้ชายใส่แว่นนี่มาแรงมาก
ค่ะ อันนั้นนั่นแน
นั่นๆอย่างผมใส่แว่นนี่ยังไม่เกิดนะฮะแต่น้องคนนี้ออกมาแวบเดียวจริงเป็นพรีเซนเตอร์
่ มา